สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Gamemai official เนาะห่างหายกันไปนานครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีนี้เลยโอ้โหคิดถึงกันหรือเปล่าก็กลัวเพื่อนๆจะลืมกันครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราอยู่แล้วเนาะ ก็อดใจรอครับผมสำหรับ pes ไทยลีกครับผมเนื่องเนื่องจากคอมพังเนาะลง Windows ใหม่หมดเลยล้างหมดทุกอย่าง วันนี้ก็เลยเป็นคิวของสายมือถือครับผมหรือว่า eFootball ครับผมเอาใจแฟนๆชาว pes Mobile สักหน่อยก็วันนี้ครับผมผมก็จะมาเปิดแพทเขียวครับผมการ์ดเขียวเนาะ อ่ามีเงินอยู่เจ็ดร้อยครับผมแล้วก็ โบนัสเปิดฟรีอีกหนึ่งครับผม นี่ อ่าสำหรับแพทนี้ครับผมก็มีน่าสนใจอยู่สามตัวเนาะที่ผมอยากได้ นั่นก็คือ นี่ครับผมฮาแลนด์เลยคนแรกก็ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยเนาะ สไตล์เป็น fox fox the fox in the box ครับผม อืม อีกคนหนึ่งครับผมแน่นอนอยู่แล้วจู๊ดเบอร์บิงแฮมเนาะ <laughs> ตันร้อยเหมือนกันน่าจะร้อยหนึ่งป่ะ อ่า แล้วก็อีกคนครับผมดีเคนไลท์เนาะของอาร์เซนอลนี่สไตล์ก็เป็น box to box ครับผมอ่าวิ่งสุดลงสุดเนาะ อืม สามคนหลักๆครับผมที่อยากจะได้ อ่ามันเวลตันอยู่ที่ร้อยร้อยหนึ่งประมาณนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่าครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆชาว eFootball ครับผมที่ผ่านเข้ามาเห็นเนาะก็ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม <laughs> ถือว่าเป็นคลิปแรกของปีนี้ครับผม ช่วยกันเนาะอ่า มาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่าบวก เป็น บวกเป็นแปดร้อยเนาะอ่าการ์ดฟรีหนึ่งใบก็เปิดแปดครั้งครับผมสำหรับการ์ดฟรีนะที่เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะว่าเอามาจากตรงไหน ก็ไปดูได้ที่ตรงนี้ครับผม เล่นไปที่แมตช์เนาะแล้วก็ เล่นกับ เอ ไอ ครับผม อ่าแล้วก็มาที่ตรงทีมชาติครับผมที่เป็นรูป ทีมชาติอาร์เจนตินาครับผมนี่ อ่าเราก็ต้องเล่นให้ครบ point เนาะ โหโหลดนานจัง อ่าประมาณถ้าจำไม่ผิด สามพัน point มั้ง อ่าเล่นแป๊บเดียวครับผมเดี๋ยวก็ได้ละโอเคสำหรับเพื่อนเพื่อนที่ยังไม่รู้เนาะ มาเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่าครับผม แปดครั้ง ดูซิว่า ฮาแลนด์จะออกไหมหรือจะเป็นจู๊ดเบอร์บิงแฮมครับผม อืม อ่าเดี๋ยวนะทำสูตรกัน <laughs> สูตรมั่วๆตัวๆมาไป มา ออกเลยเถอะอุ้ยไฟมาว่ะทุกคน ไฟมา จูด จูดเบอร์บิงแฮม ของฟรีเสื้อขาว เออ เออ ใบแรกก็ออกเลยเว้ย สุดยอด โอ้โห คุ้มค่า คุ้มค่าเหนื่อย <laughs> อุตส่าห์ดังเล่น อีเวนต์มานะ โอ้โห ใบแรกก็ออกเลยเว้ย เหลืออีก เจ็ดครั้งครับผม ตัวที่อยากได้คือฮาแลนด์จะออกไหมเนี่ย อืม ฮาแลนด์กับดีเคนไลท์ครับผม <laughs> ใบแรกก็ออกแล้ว เดี๋ยวนะ ขอทำสูตรก่อน <laughs> มา เฮ้ย หลอกกูป่าวะ ให้กูเกลือป่าวะ ไป จะเป็นใหญ่จะต้องนิ่งครับผม เอ้า ไฟมาอีกแล้ว ไฟมาอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าออกสองตัวติดเลย เสื้อฟ้า เฮ้ย โอ้โห โอฮาน่า มาทำไมเนี่ย โอ้โห เห็นลีกอังกฤษขึ้นเมื่อกี้ตกใจ โอ้โห นายทวารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม <laughs> ตรงเป็นตรง ไม่เป็นไร ถือว่าใช้การได้ครับผม มา อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวออกก่อน ออกก่อน ออกก่อน ออกไปก่อน สูดสูดสูด มา ไฟขึ้นเถิด เปิดตรงนี้เลย โอ้โห ไม่มีไฟ เออเฮ้อ ใครวะ อังกฤษเว้ย เฮ้ย เสื้อฟ้า ฮาแลนด์ เย้ เฮ้ย ทำไมออกง่ายจังวะ เฮ้ย โอ้โห โอฮาน่ามาทำไมเนี่ย <laughs> ขัด มาขัดตรงกลางเหมือนกัน โอ้โห เปิดแค่สองครั้งก็พอแล้วเนี่ย อืม เดี๋ยวดีเคนไลท์ว่ะ จะเสี่ยงไหมทุกคน อีกห้าร้อยหรือว่าจะเก็บไว้เปิดวันจันทร์ อืม เปิดสักหน่อยดีกว่าเนาะ คลิปมันยังสั้นไป <laughs> เขาเรียกว่าโลภอย่างเงี้ย <laughs> ไม่โลภหรอก เดี๋ยวออกไปก่อน สูตรเดิม สูตรเดิม จูดมาแล้ว ฮาแลนด์มาแล้ว เอาเอาเข้าผิด มาทุกคน อีกใบหนึ่ง เสี่ยงเลย ดีเคนไลท์ น่าจะยากนะสำหรับสำหรับดีเคนไลท์เนี่ย อังกฤษ อังกฤษ เสื้อเขียว เฮ้ย อาร์เซนอลมันเสื้อแดงแล้วเหรอ เฮ้ย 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 โอ้โห ไม่ใช่ละ เอซีมิลานเนี่ยเหรอ โอเค ถือว่าได้ริมได้แบ็กมานะอ่า ก็คุ้มก็คุ้ม อืมเหลือสี่ร้อยป่ะ เอาดีไหมวะ เอ้า การ์ดหาย เฮ้ย แพทหาย งง หมดเวลาเหรอ <laughs> เฮ้ย ทุกคน แพทหายวะ คืออะไร <laughs> สงสัยไม่อยากให้เราทำคลิปว่ะ อืม เฮ้ย ดูว่าผมมาเปิดตอนมันหมดเวลาพอดีวะ โอเค ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ตามเป้าครับผม ได้มาสองตัว <laughs> หรือว่ามันรีบเร่งให้วะ <laughs> โอเค เหลือสี่ร้อยนะ เดี๋ยวเราไว้เปิดวันจันทร์ครับผม วันจันทร์ก็มีแพท น่าสนใจอีกเนาะ อ่า สำหรับวันนี้ครับผมเราก็ได้สองตัวแล้ว <laughs> คุ้มค่าคุ้มราคาครับผมนี่ ฮาแลนด์ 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 แล้วก็ ไหนวะ จูด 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 เรียกเป็นหมาเลย นี่ อืม โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะ ก็หายหน้าหายตาเป็น อี พี แรกของปีนี้เลย <laughs> ก็วันนี้ก็มาเอาใจสาย eFootball เนาะ หรือว่า pes Mobile ครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็ไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย